สร้างรายได้สะเทือนวงการออนไลน์ ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่นะฮะ สองร้อย ล้านนะครับ แตะ สองร้อย ล้านกดหัวใจสิฮะ กดหัวใจหน่อยครับ
เป็นกลูต้าแบบนวัตกรรมใหม่ค่ะ กลูต้าโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดการดูดซึมได้ในช่องปากค่ะ แต่กลูต้าไทโอนนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี้ คือกลูต้าไทโอนที่มีนวัตกรรมของไลโปเทคและ far infrared เทคโนโลยี
ครับ
ทำให้มันสามารถที่จะส่งเสริมการดูดซึมได้ตั้งแต่ในช่องปาก
ฮะ
แล้วนอกจากนี้ก็คือถ้าคุณไม่กินทางช่องปาก ดื่มน้ำหรือว่ากลืนลงไปก็ดูดซึมได้ในทางเดินอาหาร
ครับ
โดยไม่ถูกทำลายในทางเดินอาหารเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกลูต้านวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ได้รับรางวัลการันตีในระดับนานาชาติ
อืม
จากประเทศเกาหลีเมื่อเดือนธันวาคม
ครับ
คือรับรางวัลเนี่ยประมาณวันที่ สี่ ธันวาคม
ฮะ
และ Boom Gluta Shot เนี่ย launch เนี่ยก็คือสิ้นเดือนธันวาประมาณไปปลายเดือนค่ะ
ครับ เนี่ย
เป็นอันดับที่หนึ่งและคือใหม่ล่าสุดหนึ่งเดียวในโลกคือไม่ซ้ำใครในโลกอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกลูต้า number one ค่ะ ประสิทธิภาพดีกว่ากลูต้าทั่วๆไป สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือผลการทดลองเนี่ยพบชัดเจนเลยว่า เจ็ด วันก็เห็นผลลัพธ์แล้ว สิบสี่ วันนี่คือเห็นผลลัพธ์ชัดเจน และดีกว่าทั่วไป
ครับ
สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรารู้ดีว่าประเทศไทยแดดเป็นยังไงคะ
โอ้เปรี้ยงปร้างมาก
<laughs> แดดประเทศไทยแรงมากค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้เราขาวและผิวแข็งแรงสุขภาพดีและไม่กลับมาดำอีกครั้งเมื่อหยุดรับประทาน
ฮะ ครับ ฮะ
เราจึงต้องพัฒนาสูตรตำรับนี้ให้ได้คุณสมบัติแบบนั้น ประการที่สองค่ะ ปริมาณกลูตาไทโอนที่ถูกต้องตามกฎหมายกำหนด อย. คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม
ครับ
ซึ่งหญิงต้องบอกเลยว่าถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับในต่างประเทศที่ทานกัน
อืม
ต่างประเทศเนี่ยทานกลูต้ากันต่อวันเนี่ยบางที หนึ่งพัน บางคนทาน หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
มิลลิกรัมก็มี ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ดังนั้นกิ่งต้องบอกเลยว่าถ้าทำถูกต้องตามกฎหมาย อย. ใส่ สองร้อยห้าสิบ ต้องแน่นอนค่ะว่าผลลัพธ์มันย่อมด้อยกว่า
ฮะ ครับ
ดังนั้นวันนี้ค่ะเราเลยต้องใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีในการทำให้กลูต้า สองร้อยห้าสิบ เห็นผลลัพธ์ได้เท่าทวีคูณ หลายเท่าทวีคูณ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ สารสกัดค่ะ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วย หก กลไก หรือที่เรียกว่าเป็น mechanism นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวจะดึงที่มันเด่นๆในแต่ละหมวดหมู่
ครับ
หมวดหมู่แรกเนี่ยได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของกลูต้าไทโอนที่เป็นนวัตกรรมของ far infrared และไลโปเทค
ครับ
ที่ดีกว่าทั่วไป สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดูดซึมได้แต่ในช่องปาก
ฮะ
กลไกที่สองค่ะก็คือเรียกว่ากลูตาไทโอน precursor หรือกลุ่มของกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนมันจะไม่ต้องกังวลว่าฉันจะกินเกินไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวตับทำงานหนักไหมไม่ใช่เลยค่ะเราให้สารตั้งต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราจะดึงไปใช้ตามความต้องการ
ฮะ ครับเท่ากับว่าเราจะได้รับกลูตาไทโอนแบบเพียงพอและพอเพียงในการส่งเสริมนะฮะร่างกายของเราให้แข็งแรงส่งเสริมผิวพรรณต่างๆนานา
ถูกต้องค่ะ
โอ้เป็นกลไกที่สุดยอดมาก
ยังไม่จบของสารสกัดที่เป็นตัว booster ไม่ว่าจะเป็นตัวของวิตามินซี
ๆครับ
สารสกัดจากตัวของแกกฟรุตนะคะ พวกเนี้ยมีงานวิจัยพบว่าจะช่วยส่งเสริมให้กลูต้าไทโอนเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือเรียกได้ว่าว่าตับเนี่ยสามารถดึงกลูต้าไทโอนที่ทำงานไปแล้วเนี่ยกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบใช้ได้สองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเลยเป็นตัว booster ทำให้หนึ่งโมเลกุลของกลูต้าเนี่ยออกฤทธิ์ได้เป็นสองเท่า
อ๋อเข้าใจแล้วที่ดรกิ่งบอกตอนแรกว่าทำไมถึงเห็นผลได้ไว
ถูกต้องค่ะ เมื่อทานต่อเนื่องสักประมาณสองเดือนเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าคนที่เป็นฝ้าฝ้าจะรู้สึกจางลง
ครับ
แล้วก็คนที่ผิวขาวเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างตรงต่างแดนเนี่ยฝ้าเนี่ยจะไม่มีปัญหา จะไม่เกิดฝ้า
ฮะ ครับ
อืมก็เลยออกแบบมาเพื่อเรียกได้ไงว่าปิดทุกประตู สมมุติเหมือนบ้านมีหกประตูที่จะบุกเข้ามาแล้วทำลายผิวอะค่ะ
ครับ ฮะฮะ ครับ
เราออกแบบ สารสกัดที่ไปบล็อกทุกประตูเลย
คือผิวของเราจะสุขภาพดีตามพื้นผิวของเราใครขาวอยู่แล้วก็จะขาวนวลอมชมพูมีชีวิตชีวาส่วนใครแบบเป็นคนผิวสีแทนผิวก็จะดูชุ่มชื่นดูเปล่งปลั่งมีออร่ามากขึ้น
ถูกต้อง ออร่าใช่ ใช่ค่ะ
คือผิวตัวเองพื้นเป็นยังไงเนี่ยก็จะสุขภาพดีที่สุดในแบบของตัวเอง
ใช่แล้วไม่ได้ขาวซีดแบบแบบพวกการใช้พวกสารเคมี
เออกำลังจะถามอยู่เหมือนกันบางทีขาวซีดๆมันก็ไม่ได้น่าดูนะ
นะคะ ใช่
อันนี้มันไม่ได้ขาวขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะต้องบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยการใช้ยาอันนั้นจะเป็นยาหรือว่าสารเคมีนะคะที่เรียกว่าเป็นพวกกลุ่มของ
ครับ
tranexamic acid
ฮะ
ตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจาก side effect หรือผลข้างเคียงของยายาตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยาที่ทำให้เลือดเกาะกลุ่มกันใช้ในภาวะที่มีปัญหาของระบบการไหลเวียนของผู้ป่วยนะคะ
อืม ครับ อืม ฮะ
ดังนั้นเนี่ย side effect ของเขาคือพอเลือดเกาะกลุ่มกันน่ะมันจะคล้ายๆกับคนเป็นลมพอนึกออกไหมคะพอเลือดมันไม่ไหลเวียนมันจะซีด
ครับ อืม มัน มันก็ซีดปากซีดตัวซีดไปหมด
มันจะซีด ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนั้นน่ะแน่นอนมันขาวไวราคาถูกแต่สิ่งที่ตามมาก็คือแน่นอนว่าเลือดคุณไม่ไหลเวียนอันตรายมากแล้วก็สองก็คือเมื่อคุณหยุดกินปุ๊บกลับมาเป็นเหมือนเดิมทันที
ครับ อืม
แต่ว่าแตกต่างจากตัวนี้คือเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติกีบอกเลยว่ามันช้ากว่า นะมันไม่ได้ไวแบบสามวันกินที
โอ้ยขาวจั๊วอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันจะเป็นขาวอมชมพูและสุขภาพดีแต่คุณคุณจะไม่ได้ขาวแบบกระดาษ
ฮะ ครับ
เอ สี่ ไปเลย
<laughs> อันนี้คือทำงานตามกลไกแบบธรรมชาติจริงๆฮะ
ธรรมชาติค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่อันเนี้ยเราก็ทดลองในแบบทีมวิจัยของเราเนี่ยจริงๆเราก็ปลื้มปิ่มกับผลลัพธ์ที่ทุกคนบอกอยู่แล้วว่าบางคนเนี่ยทานจะแบบอุ้ยเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้หยุดกินแล้วเพราะขาวยันเห็นเส้นเลือดเลย
ครับ ฮะ
นะคะบางคนได้แบบขาวออร่าขึ้นมาแล้วยิ่งพอได้กระจายสู่ทุกคนที่ทานแล้วได้ feedback มาทั้งเรื่องของรสชาติการรับประทานแล้วก็ผลลัพธ์เรื่องของผิวพรรณที่ดีขึ้นค่ะคือบอกเลยว่ามันเป็น
ครับ
passion แล้วมันก็เป็นความตั้งใจเป็นเป้าหมายของเราเลยจริงๆค่ะก็รู้สึกได้ว่าวันนี้คือดีใจมากๆที่สูตรตำรับเนี้ยได้เขาเรียกว่าได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คนจริงๆแล้ววันนี้ค่ะ
ครับ